การต่อสู้เพื่อแย่งชิงสคูเดตโต้ในฤดูกาลนี้ บางทีมันอาจเป็นการขับเคี่ยวกันระหว่างอินเตอร์มิลานกับยูเวนตุสอีกครั้งหนึ่งนะครับ จนถึงตอนนี้นี่คือ สอง ทีมที่ทำผลงานได้ดีสุดของลีกนะครับเซเรียอาผ่านมา สี่ นัด อินเตอร์เป็นทีมเดียวนะครับที่ทำสถิติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับชนะ สี่ นัดรวดเก็บไป สิบสอง คะแนนเต็มนะครับยิงไป สิบสาม ประตูแล้วก็เสียไปเพียงแค่ลูกเดียวเท่านั้นนะนำเป็นจ่าฝูงครับ ขณะที่ยูเวนตุสนะครับชนะไป สาม นัดเสมอ หนึ่ง นัดเก็บไป สิบ คะแนนครับรั้งรองจ่าฝูงตามหลังจ่าฝูงไปเพียงแค่ สอง แต้มเท่านั้นนะครับ นอกจากผลงานทั้งคู่จะออกมาดีแล้วครับฟอร์มการเล่นในสนามยังเป็นไปอย่างยอดเยี่ยมด้วยนะครับโดยเฉพาะเกมล่าสุดเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยครับอินเตอร์ลงเล่นในเกมมิลานดาร์บี้ครับเจอกับเอซีมิลานครับปรากฏว่าพวกเขา สอนบอลเอาชนะคู่ปรับร่วมเมืองไปได้แบบสบายเลยครับชนะไป ห้า ประตูต่อหนึ่งนะ ขณะที่ยูเวนตุสครับก็เจอคู่แข่งที่แข็งแกร่งไม่แพ้กันนะเจอกับลาซิโอครับ ปรากฏว่าพวกเขาก็เอาชนะไปได้แบบไม่มีปัญหานะสามประตูต่อหนึ่งนะครับ นอกจากผลงานที่ผ่านมาแล้วครับฟอร์มการเล่นในสนามอย่างที่บอกแล้วครับพวกเขาเป็นสองทีมที่ ทำกันได้ดีเลยทีเดียวครับอินเตอร์เนี่ยเป็นทีมที่เล่นได้ดีอยู่แล้วนะแต่ว่าปีนี้ดูจะมีความดุดันมีความรุกร้าวดูจะโตขึ้นแล้วครับมีความกระหายที่จะ กลับมาประสบความสำเร็จอีกครั้งนะหลังจากพลาดแชมป์ไปในช่วงสองปีที่ผ่านมานะครับ แล้วก็จุดแข็งของพวกเขาที่หลายคนมองครับก็คือขุมกำลังสำรองเนี่ยครับ ดูขุมกำลังสำรองของอินเตอร์นี่โอ้โหต้องบอกว่าแข็งแกร่งเลยครับดูไม่ได้เหลื่อมล้ำกับพวกตัวจริงสักเท่าไหร่นะครับอย่างแนวรับเนี่ย มีเมตโอดาเมียนมีเซฟานเดอร์ฟรายมีฟาเอ่ออสโตบัสโตนีและพวกเขาก็ยังมีฟรานเชสโกอาชาบีมีเบนจามินปาวาที่รอโอกาสอยู่อีกนะครับ แดนกลางนี่ถือเป็นจุดแข็งเลยทีเดียวนะของทีมชุดนี้ครับ ตัวจริงเนี่ยก็มีนิโคลไบเลล่ามีฮาคานชานันกูแล้วก็มีเฮลิกมิริยานครับสำรองก็ยังมีเดเรฟาเตซี่ มีคริสเตียนอัสลานีมีสเปโนเซนซี่อีกนะโดยเฉพาะรายของฟาเตซี่ครับถ้าเกิดไปอยู่ทีมอื่นนี้น่าจะได้เป็นตัวจริงไปแล้วนะ วิงแบ็กสองฝั่งครับทางขวาก็เป็นเดนเซดุมฟริสฝั่งซ้ายเป็นเฟเดริโกดิมาโกครับสำรองก็ยังมีฮวนกาดาโดกับคาร์ลอสอากุสโตครับที่ ดู คุณภาพดูศักยภาพก็ไม่ได้ต่างกันสักเท่าไหร่นะครับคู่กองหน้าครับตัวจริงตอนนี้ก็เป็นลาโตโรเปนติเนสกับมากุสตูรามครับ สำรองก็ยังมีมาโกดาโรวิชกับอเล็กซ์ซันเชสที่รอโอกาสอยู่ข้างสนามด้วยนะครับเนี่ยครับถ้าเกิดว่าเกมไหนตันๆเนี่ย อินซากี้นี่ก็ยังมีทีเด็ดที่ข้างสนามที่ดูแล้วยังสามารถฝากความหวังไว้ได้ครับสามารถเปลี่ยนเกมได้นะนี่ก็เป็นจุดที่หลายคนมองว่าอินเตอร์เนี่ยค่อนข้างได้เปรียบเลยนะ ขณะที่ยูเวนตุสครับ ปีนี้ต้องบอกว่าพวกเขาก็ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงทีมมากสักเท่าไหร่ครับตัวหลักๆก็ยังอยู่กันหน้าเดิมๆซะส่วนใหญ่นะครับแต่ที่เปลี่ยนไปก็คือ ปรัชญาการเล่นนะระบบการเล่นครับดูว่าเขาจะเป็นมาเน้นเกมบุกมากขึ้นมีความกล้ามีความเสี่ยงมากขึ้นครับ และแต่ละคนก็มีความกระหายเช่นกันนะโดยเฉพาะคู่กองหน้าครับเฟเดริโก เคียซ่ากับดูซานโวลิชครับช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานี้เกือบจะถูกขายออกไปแล้วนะครับแต่สุดท้ายก็ยังได้อยู่กับทีมต่อไปครับทั้งคู่นี้ดูจะมีความโกรธในตัวครับต้องการพิสูจน์ตัวเองนะลบล้างคำวิจารณ์ทั้งหลายที่มีเข้ามานะครับผลงานจนถึงตอนนี้ทั้งคู่นี้ก็โชว์ฟอร์มยิงกระจายเลยทีเดียวนะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งที่หลายคนมองข้ามไม่ได้ครับสำหรับยูเวนตุสนะ อย่าลืมว่าปีนี้พวกเขาไม่มีโปรแกรมต้องลงเล่นในเกมยุโรปนะครับ ทำให้สามารถมุ่งสมาธิกับเกม อาร์ ได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับลงเตะในสุดสัปดาห์แต่ละคัดเนี่ยแต่ละนัดเนี่ยคือสามารถจัดทีมชุดตัวจริงไม่ต้องไปห่วงหน้าพะวงหลังละอีกครับไม่ต้องมีปัญหาเรื่องสภาพร่างกายเรื่องอาการบาดเจ็บให้ต้องเป็นกังวลนะ ขณะที่คู่แข่งรายอื่นที่หลายคนก็มองว่าอาจจะมีสิทธิ์ลุ้นแชมป์เช่นกันครับอย่างแชมป์เก่านาโปลีนะปีนี้ก็ต้องบอกว่าช่วงต้นนี่ drop ลงไปพอสมควรครับการขายคิมมินแจไปนี่เห็นเลยว่าทำให้ทีมมีปัญหาเหมือนกันนะแล้วก็ยังมีรูดี้กาเซียครับที่เข้ามาคุมทีมแทนลูชโน สปาติก็ยังดูจะหาทีมที่ลงตัวกับเขาไม่ได้นะครับขณะที่มิลานครับช่วงซัมเมอร์นี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงทีมเยอะเลยทีเดียวนะมีการซื้อนักเตะใหม่เข้ามาหลายต่อหลายรายครับแต่ดูแล้ว ตัวสำรองยังไม่สามารถทดแทนตัวจริงได้สักเท่าไหร่ครับยังไม่มีทีเด็ดทีขาดสักเท่าไหร่ครับนั่นแหละครับทำให้หลายคนมองว่าการแย่งสคูเด็ตโต้ในในปีนี้อาจจะไม่ใช่อินเตอร์กับนาโปลีหรืออินเตอร์กับมิลานแล้วครับแต่ว่าเป็น ศึกดาร์บี้ดิตาเลียนะระหว่างอินเตอร์กับยูเวนตุสเนี่ยแหละครับ